เมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้วนะทุกคนผมไปซื้อเจ้าเมาส์ตัวนี้มานะครับ Zaunkoenig M ทู เค ตัวนี้นะครับ เป็นเมาส์คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ใช้ polling rate ได้ แปดพัน Hz polling rate นะ แล้วก็น่าจะเบาที่สุดในโลกณตอนนี้นะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะเนาะเอ่อตอนที่ผมซื้อเนี่ย ผมไม่รู้หรอกว่าผมคิดอะไรอยู่นะครับ เพราะว่าผมก็ซื้อมันราคาประมาณเกือบ หมื่น บาทเลยนะ ตอนนั้นผมคิดแค่ว่าถ้าในฐานะที่ผมแบบรีวิวเมาส์รีวิวแผ่นรองเมาส์เป็นช่องแบบเอ่อทำพวกแบบ gaming peripheral อะไรอย่างเงี้ย แล้วในชีวิตนี้ผมไม่ได้ลองเจ้าตัวนี้เนี่ย ผมจะเสียใจหรือเปล่า เพราะว่าเจ้าเมาส์ตัวเนี้ยมันไม่ได้มีมาทุกวันนะ get ปะแล้วก็แบบมันหาซื้อยากมากๆแล้วนะครับ แล้วราคาก็แบบแพงมากด้วย ผมก็เลยแบบเออเอาวะ ก็ซื้อมาลองใช้ก็ได้เผื่อมาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูด้วยนะครับว่าเจ้าเมาส์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง แต่ผมบอกทุกคนเลยว่านี่เป็นเมาส์ที่น่าจะมี performance ที่ดีที่สุดนะครับในการเล่นแบบของผมเนาะ แต่มันก็มีข้อเสียของมันอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ สวัสดีทุกคนนะครับ เจอกับผมภูเหมือนเดิมนะ วันนี้เนี่ยอาจจะไม่เชิงเป็นการแบบ full review เป็นรีวิวอะไรขนาดนั้นนะครับ เหมือนแค่มาบอกความรู้สึกของผมไปกันว่าผมใช้เจ้าตัว Zaunkoenig M ทู เค ตัวนี้น่ะ แล้วมันเป็นยังไงนะครับ เหตุผลที่ผมอาจจะไม่รีวิวเต็มๆเนี่ย เพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆนะที่ทุกคนแบบอาจจะหาเจ้าเมาส์ตัวนี้มาใช้งานได้ เพราะว่ามือหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ผลิตแล้ว มือสองก็หายากมากๆ แถมแพงด้วยราคาแบบเป็นหมื่นไม่ก็แบบเกือบหมื่นอะไรอย่างนี้นะ วันนี้ก็เลยแบบอยากจะเปลี่ยนจากการรีวิวมาบอกความรู้สึกเฉยๆว่าสำหรับคนที่ใช้ claw grip แบบผมมาก่อนนะครับ ตอน transition นะมาเปลี่ยนใช้เมาส์ fingertip อย่างนี้นะผมต้องปรับตัวเยอะไหมมันแบบมีข้อสังเกตอะไรบ้างในการเปลี่ยนมาใช้ fingertip นะครับ ผมก็จะมาเล่าในวันนี้แล้วกัน เมาส์ตัวนี้นะครับอีกรอบแล้วกันชื่อว่า Zaunkoenig M ทู เค นะครับ จะเป็นเมาส์ที่ใช้วัสดุงานประกอบเนี่ยใช้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะ แล้วก็สามารถใช้ polling rate ได้อยู่ที่ แปดพัน Hz polling rate ที่สูงสุดนะครับ แล้วก็จะมีน้ำหนักเนี่ยแทบจะเบาที่สุดในโลกด้วย ยี่สิบสาม กรัมนะครับ ซึ่งเจ้าตัว M ทู เค เนี่ยตอนที่เขาวางขายนะครับ ทุก unit จะเป็นงาน handmade ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะงั้นในเรื่องของความประณีตในการแบบเอ่อออกแบบในการประกอบอะไรอย่างนี้ ผมรับรองว่า top notch มากๆนะครับ ไม่มีที่ติเลยแม้แต่นิดเดียวนะ แต่ว่าข้อสังเกตแรกเลยสำหรับวันนี้นะก็คือเจ้าเมาส์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเมาส์มีสายนะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเอ่อคิดในใจว่าไปใช้เมาส์ที่มันแบบไร้สายแต่สามารถจับ fingertip ได้ไม่ดีกว่าหรอ เช่นแบบ Pulsar เอ็กซ์ ทู วี ทู Mini หรือว่า Finalmouse Starlight Size S นะครับ ซึ่งมันก็ทำได้มันก็ใช้ได้แล้วทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณกำลังตามหาเมาส์ที่มันสเปคขนาดนี้นะครับ คาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลย น้ำหนักขนาดนี้แล้วก็ แปดพัน Hz polling rate เนี่ยแล้วก็มี click latency ที่น่าจะต่ำที่สุดในตลาดณตอนนี้นะครับจากการทดสอบของทาง Optimum Tech เนาะคุณก็ไม่น่าจะมีออปชันไหนหรือมีตัวเลือกอื่นๆแล้วนะครับ นอกจากเจ้าเมาส์ตัวนี้ณวันนี้ที่ผมถ่ายนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าเจ้าเมาส์ตัวนี้เนี่ยจะใช้เซ็นเซอร์ตัวเก่าดึกดำบรรพ์ไปมากแล้วนะครับก็คือ พี เอ ดับเบิลยู ส สามสามหกศูนย์ นะ แต่ว่าในการใช้งานจริงถ้าเทียบกับเมาส์ตัวอื่น สามสามเจ็ดศูนย์ นะครับ หรือว่า สามสามเก้าห้า เนี่ย ผมก็ไม่ได้แยกออกขนาดนั้นนะ แทบจะไม่รู้เลยนะครับ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าตลอดการใช้งานที่ผมใช้เจ้าเมาส์ตัวนี้เนี่ย performance ในการเล่น Overwatch สอง ของผมนะครับ มันแทบจะดีที่สุดเท่าที่เคยเป็นมาแล้วอะอย่างน้อยๆก็ใน standard ของผมนะครับ คือไอช็อตที่ผมควรจะยิงไม่โดน ผมกลับยิงโดน ไอช็อตที่ผมควรจะสะบัดแล้วมันแบบเกินไปอะไรเงี้ย ผมกลับสะบัดแล้วมันเข้าเป้าอะเออ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน มันอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยเมาส์ที่มันมีน้ำหนักเบาขนาดนี้บวกกับ fingertip เนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณเล็งได้ง่ายขึ้น มันการเล่นเนี่ยมันดูง่ายขึ้นไปเลยสำหรับเกมไวๆนะครับ แต่ผมก็พูดในฐานะแบบ standard ของผมเนาะ คุณก็อาจจะเป็นแบบแตกต่างกับผมก็ได้ ถ้าเกิดได้ลองใช้เมาส์ประเภทนี้อะเนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมพูดในการเล่นแค่แบบใน Overwatch สอง นะ เล่นได้ดีนะครับ แต่ว่าพอเรามาพูดถึงเกมอย่าง Valorant เนี่ย อันนี้เป็นเกมที่ผมไม่สามารถใช้เจ้าเมาส์ตัวนี้เล่น Valorant ได้เลยนะครับ คือในเกมอย่าง Valorant นะครับ มันเป็นเกมช้าๆที่แบบต้องวางเป้ารอ ต้องวาง crosshair ให้มันนิ่งๆ อะไรจะพวกนั้นใช่ไหม ซึ่งพอเมาส์มันเบาขนาดนี้นะครับ บวกกับด้วยการจับ fingertip เนี่ยการควบคุมเมาส์มันจะอยู่ที่ปลายนิ้วของเรา มันไม่ได้มีแบบอุ้งมือให้แบบทำให้เมาส์มันแน่นมันคงที่อะไรแบบนั้นถูกไหม แล้วเวลาผมแบบวางเป้านิ่งๆเนี่ยเป้ามันจะส่ายไม่ค่อยนิ่งนะครับ แล้วก็เวลาสะบัดเมาส์เร็วๆเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกว่ามันเหวี่ยงเกินไปมันสะบัดแล้วมันเกินเกินไปนะครับ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยชอบใช้เจ้าเมาส์ตัวนี้ในการเล่น Valorant สักเท่าไหร่นะครับ อีกเหตุผลหนึ่งเลยก็คือเจ้าเมาส์ตัวนี้เนี่ยจะไม่มี side button นะครับ หรือว่าปุ่มด้านข้างมาให้เนาะ ซึ่งผมก็เป็นคนติดปุ่มด้านข้างมาก ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรนะ อย่าง Valorant เนี่ยเวลาผมเล่น Jett เล่น Raze อะไรอย่างงี้เนาะ ผมก็ตั้งแบบ skill อะไว้ปุ่มเมาส์สี่เมาส์ห้านะครับ แล้วพอมันไม่มีนะไอการเล่น Duelist อย่างนั้นอะผมแทบจะไม่สามารถเล่นได้เลยนะ คือมันเป็นแบบสิ่งที่มันจำเป็นมากๆนะครับ เจ้า side button เนี่ย แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีมาให้นะครับ แต่ว่ามันมีเมาส์อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เมาส์ทรงประมาณนี้เนาะ fingertip เนี่ย แล้วอยากได้ปุ่มด้านข้างด้วยเนี่ย จะมี Gwolves HSK Pro โฟร์ เค อยู่นะครับ ตัวนั้นก็จะมีปุ่มด้านข้าง มี scroll wheel มาให้ แต่ก็จะเป็นไร้สายด้วยนะครับ แต่ว่าขนาดเนี่ยมันจะเล็กกว่าเจ้าตัวนี้อยู่พอสมควรเลยนะ มันเล็กมากๆนะครับ แต่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่ต้องการเมาส์ fingertip เนาะ ซึ่งทุกคนดูมาถึงตอนนี้เนี่ยผมเชื่อนะว่าอาจจะมีหลายๆคนนะครับที่กำลังคิดว่าถ้ามันมี condition เยอะขนาดนี้ มีข้อสังเกตเยอะขนาดนี้ ปุ่มด้านข้างไม่มีอะไรอย่างนี้นะ ไปหาเมาส์แบบที่มันจับ fingertip ได้ที่เป็นรูปทรงแบบปกติปกติอย่างนี้มาใช้ไม่ดีกว่าหรอ คือมันก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่คุณจะไม่มีทางรู้เลยว่า fingertip ที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไง ผมเห็นหลายคนแล้วนะที่บอกว่า fingertip เนี่ยมันไม่ดี fingertip มันจับลำบาก fingertip มันเมื่อยนิ้วอะไรอย่างนี้ ผมจะพูดอย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณกำลังมีความคิดอย่างนั้นอยู่เนี่ย ก็หมายความว่าคุณยังไม่เคยลองเมาส์ fingertip ที่ดีมากกว่า หรือว่าไม่เคยลองเมาส์ที่มันออกแบบมาเพื่อ fingertip อย่างจริงๆจังๆนะครับ อย่างเจ้าตัว Zaunkoenig M ทู เค ตัวนี้เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ลองเจ้าพวกนี้แล้ว หรือว่า Gwolves HSK Pro โฟร์ เค แล้วเนี่ย คุณ ถ้าคุณจับมันถนัดอะนะ คุณจะไม่พูดเลยว่า fingertip เป็น grip ที่แย่นะครับ มันอาจจะดีมากกว่า claw กับ palm สำหรับคุณก็ได้นะเออผมการันตีเลยเพราะว่าผมก็เหมือนผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับ ผมก็เคยมีความคิดอย่างนี้ แต่หลังจากที่ผมได้ลองเจ้าตัวนี้ความคิดผมก็เปลี่ยนไปเลย แล้วก็ในเรื่องของความสบายในการจับ fingertip เล่นเกมระยะยาวๆเนี่ยหลายคนนะครับผมเชื่อแล้วว่าอาจจะคิดว่ามันไม่สบายถูกไหมผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่คิดว่ามันไม่สบายนะครับก่อนหน้าที่ผมมาใช้เนาะแต่มันกลับเป็นสิ่งตรงข้ามหมดเลย มันเป็น grip ที่แบบจับสบายมากๆนะครับมันแทบจะไม่มีความล้านิ้วล้ามืออะไรเลย เพราะว่าน้ำหนักที่มันเบาถึงขนาดนี้นะครับบวกกับการจับ fingertip เนี่ยเวลาคุณเล็งเวลาคุณเล่นเกมอะไรอยู่นี้นะมันเหมือนคุณเล็งด้วยสายตาคุณอะคุณแทบแบบจะไม่ต้องโฟกัสเลยว่าคุณกำลังใช้บังคับเมาส์อยู่อะไรเงี้ยเหมือนคุณใช้แค่ตาเล็งแล้วมือคุณมันก็ตามไปเองอะเพราะน้ำหนักเมาส์มันเบาขนาดนี้เออมันจะพูดยังไงก็ได้มันอาจจะฟังดูฟุ้งๆนะทุกคนแต่มันเป็นสิ่งที่แบบผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะแล้วก็เรื่องของผิวสัมผัสของคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะเพราะว่าเออหลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะยังไม่เคยลองจับคาร์บอนไฟเบอร์ถูกไหมตัวที่อาจจะได้ลองจับเนี่ยก็คือ UltralightX ที่เขากำลังจะส่งให้ทุกคนอยู่เร็วๆนี้นะครับแต่แค่จะมาบอกก่อนแล้วกันอย่างน้อยๆก็ในตัวนี้เป็นผิวแบบผิวด้านนะครับคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยเป็นผิวสากนะบนเจ้าตัวนี้นะครับแต่ว่าในความสากของมันเนี่ยมันจะไม่รู้สึกเลยว่ามันลื่นแม้แต่นิดเดียวนะอีกทั้งมันยังรู้สึก grippy ซะด้วยซ้ำมันรู้สึกเหนียวซะด้วยซ้ำนะครับคือมันเหนียวถึงขนาดว่าเวลาผมคลิกซ้ายลงไปแล้วผมยกนิ้วขึ้นเนี่ยเมาส์มันจะกระดกขึ้นมาเลยนะครับมันติดนิ้วผมขึ้นมาเลยอ่ะเออซึ่งไอ้ grip tape ที่มันติดไว้เมาส์หนึ่งเมาส์สองเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ผมแบบ grip เมาส์ได้ดีขึ้นนะครับแต่ช่วยให้นิ้วของผมเวลายกนิ้วขึ้นมาเนี่ยมันไม่กระดกขึ้นมาซะมากกว่าเพราะว่าผิวมัน grippy เกินนะครับเอ่อผมไม่รู้หรอกว่าของ Finalmouse เนี่ยเขาทำออกมาเป็นยังไงนะแต่ว่าอย่างน้อยๆคาร์บอนไฟเบอร์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้สำหรับคนที่แบบอยากจะเปลี่ยนมาใช้เมาส์ fingertip นะครับแล้วก็กำลังถามหาอยู่ว่าควรจะใช้เมาส์ตัวไหนดีมันควรจะมีอะไรบ้างถ้าเกิดอยากจะจับ fingertip มาเนาะสำหรับผมมันมีอยู่สามองค์ประกอบหลักนะครับสำหรับเมาส์ fingertip ที่ดีเนาะอันแรกเลยก็คือควรจะมีขนาดที่ไม่ใหญ่เกินไปเนาะยิ่งเล็กยิ่งดียิ่งเป็นทรงแบบ fingertip เลยเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่ามันแตกต่างกับเมาส์ทรงปกติมากๆเลยนะครับสองนะครับน้ำหนักเนี่ยไม่ควรจะหนักเกินไปนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเลยคุณจะคุมเมาส์ของคุณเนี่ยด้วยการใช้นิ้วจับเท่านั้นนะเพราะงั้นถ้าเกิดว่าน้ำหนักมันมีเยอะเนี่ยคุณจะล้านิ้วมากๆนะครับเพราะงั้นยิ่งน้ำหนักเบายิ่งดีนะครับสามนะคือเรื่องของ coating นะครับมันควรจะ grippy มันควรจะเหนียวพอสมควรนะครับอาจจะไม่เหนียวถึงขนาดหนึบไปเลยแต่มันต้องแบบอยู่ให้มันเข้ากับนิ้วคุณอะไม่รู้สึกว่ามันลื่นหลุดมือไปนะครับมันอาจจะทำให้คุณเสียการแบบเสีย control ในการจับ fingertip เมาส์ได้เนาะซึ่งมันก็อาจจะแก้ปัญหาได้แหละด้วยการแบบแปะ grip tape นะครับก็เป็นอีก option หนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าเมาส์มันลื่นและอยากได้ความ grippy มากขึ้นเนี่ยก็ไปแปะ grip tape นะครับส่วนสวิตช์เมาส์หนึ่งเมาส์สองของเจ้าตัวนี้เนี่ยผมไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะแล้วก็หลังจากที่ได้ลองใช้เนี่ยมันอาจจะเป็นตัวโปรดของผมตัวใหม่ก็ได้นะครับคือมันเป็น Japanese Omron อ่ะมันเป็น Omron แบบรุ่นน่าจะเก่าแล้วนะครับแต่ว่า feeling การกดของมันเนี่ยมันเบามันกดง่ายแต่ก็ยังมีแรง tactile ที่ดีนะครับคือกดสนุกแต่ว่าน้ำหนักไม่เยอะเออ get ป่ะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ส่วน scroll wheel เนี่ยก็ถือว่าเป็น scroll wheel ที่ดีนะครับ เลื่อนง่ายมี step ที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็การกดลงไปเนี่ยก็กดง่ายไม่ต้องใช้แรงเยอะอะไรมากมายเลยนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราพลิกมาดูใต้เมาส์เนี่ยมันจะโบไปเลยนะครับ มันจะไม่ได้มีแบบตัวพลาสติกมากั้นอะไรเลยเนาะ มันจะเป็น พี ซี บี ที่แบบ reinforce ไว้กับตัวตัว shell ของมันเนาะ ซึ่งมันงานเนี้ยบมากๆเลยนะครับ ทั้งตัวเทคที่มันอยู่ด้านบนสีสันสีดำอะไรพวกนี้มันรู้เลยว่ามันเป็นงานที่แบบพรีเมียมมากๆ แล้วมันแบบคือมันดูดีอะแม้แต่งานบัตรกีที่เขาบัตรกีมันยังดูดีเลยทุกคนเออส่วนกล่องเขานะครับเขาจะ ship มาเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นกล่องที่เหมือนสเตนเลสเนาะที่หน้าตาเหมือน Mac mini มากๆเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เขาก็จะ ship มาเหมือนกันนะ ก็จะเป็นข้อความแล้วก็มีรูปสองพี่น้อง Zaunkoenig นะครับผู้ก่อตั้งอ่ะอยู่ทางด้านหลังเนาะแล้วก็เปิดเข้าไปเนี่ยจะเจอตัว พี ซี บี ของตัว Zaunkoenig นะครับคิดว่าน่าจะเป็นตัว mock up นะไม่น่าใช้งานได้จริงนะครับแค่จะโชว์มา flex เรานะครับว่าแบบงานมันเนียบแค่ไหนเนาะแล้วก็จะมีข้อความเหมือนกับต้อนรับนู่นนั่นนี่แล้วก็วิธี set polling rate อะไรพวกนี้นะครับพูดถึงเรื่องของการ set polling rate เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ผมแบบภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะครับเพราะว่าในโลกนี้ไม่มีใครทำเหมือน Zaunkoenig นะครับคือเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้เนี่ยมันไม่มีซอฟต์แวร์มาให้นะครับทุกอย่างเนี่ยจะถูกปรับที่ตัวเมาส์ทั้งหมดเลยนะซึ่งสมมุติว่าผมจะปรับ polling rate ใช่ไหมทุกคนผมก็แค่ยกตัวเมาส์ขึ้นมานะครับแล้วก็กดตรงเมาส์กลางเนี่ยค้างไว้นะครับรอไปสักประมาณห้าวินาทีนะตัว cursor นะครับมันจะเด้งขึ้นไปแปดทีนะครับนั่นคือหมายความว่า polling rate ที่ผมใช้อยู่เนี่ยคือ แปดพัน เฮิรตซ์ polling rate นะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมอยากลดลงมาเหลือ สี่เค เนี่ยก็แค่เลื่อนลูกกลิ้งลงนะลูกศรเนี่ยมันก็จะเด้งลงมา สี่ ครั้งนะครับซึ่งก็สามารถปรับได้นะครับ หนึ่ง เค สอง เค สี่ เค แปด เค นะครับแล้วก็เวลาจะออกจากโหมดปรับ polling rate เนี่ยก็แค่ยกเมาส์ขึ้นแล้วก็กดเมาส์กลางทิ้งไว้อีกห้าวินะครับ ห้าหก วิเนาะเมาส์มันก็จะเด้งขึ้นตาม polling rate ที่เราเซตไว้นะครับถ้า สี่ เค ก็เด้งขึ้น สี่ ที ถ้า แปด เค ก็เด้งขึ้น แปด ทีนะครับคือมันแบบ Amazing มากตอนผมได้แบบได้เป็นเจ้านี้มาแล้วแบบผมลองใช้ดูลองปรับ Lift Off Distance ดูลองปรับ Debounce Time ดูซึ่งก็ปรับที่ตัวเมาส์ได้เหมือนกันด้วยชุดคำสั่งที่มันต่างกันไปนะครับมันก็จะมี Animation ที่มันเกิดขึ้นบนจอเราเนี่ยแตกต่างกันเป็นแบบกิมมิคเล็กๆที่ทาง Zaunkoenig เขาใส่มาให้นะครับมันแบบดูพิเศษดีอะเออสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Zaunkoenig M ทู เค ตัวนี้เนาะผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับถ้าเป็นเกมเร็วๆนะอย่าง Overwatch สอง นะครับ performance ของผมเนี่ยบนเจ้าตัวนี้ถือว่าดีมากๆช็อตที่มันไม่ควรโดนผมกลับยิงโดนคือมันเกินมาตรฐานผมไปมากๆเลยนะครับตอนผมใช้เจ้าเมาส์ตัวนี้เนาะแต่ว่าก็นั่นแหละนี่เป็นเมาส์ที่ราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับหรือว่าเกือบหมื่นบาทในราคาบ้านเราประมาณนี้ซึ่งก็ถือว่าหายากมากๆแล้วมีประมาณแบบ สองสาม คนเท่านั้นแหละเท่าที่ผมอยู่ในกลุ่มแบบขายมือสองมาแล้วขายเจ้าตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าถามว่ามันคุ้มค่าไหมกับราคาใกล้เคียง หนึ่งหมื่น บาทหรือว่า หนึ่งหมื่น บาทของมันเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีทางนะครับไม่มีทางเลยที่จะคุ้มค่าราคาถึงขนาดนั้นนะครับ HSK Pro โฟร์เค หรือว่าเมาส์ทรงอื่นๆ ที่มันแบบจับ fingertip ได้ปกติปกตินะคือยังไงมันก็คุ้มค่ากว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถามว่าเจ้าเมาส์ตัวนี้มันพิเศษไหม มันพิเศษนะครับ แค่ไม่ได้ ไม่ได้ worth ราคา หนึ่งหมื่น บาทขนาดนั้นนะ get ปะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้แบบเมาส์ fingertip แบบแท้จริงเลยนะครับ มีงานประกอบที่พรีเมียมโคตรๆงาน craft ที่ดูดี แล้วก็ carbon fiber แปดพัน Hz polling rate เนี่ย มันไม่มี option อื่นหรอกนอกจากเจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณหาซื้อมันได้อะเนาะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนไปก่อนนะครับ Happy Gaming ครับผม บ๊ายบาย